ครับสวัสดีครับอ่ะวันนี้ก็ บรรยากาศเช่นเคยครับ บรรยากาศเวลานี้ก็ ไปเอาน้ำ แล้วก็มารดต้นไม้ ก็ เรียบร้อย รดต้นไม้เสร็จเรียบร้อยก็ ถึงเวลาครับ ถึงเวลา ต้นไม้นี้ น้ำเยอะก็ไม่ดี น้ำน้อยก็ไม่ดีต้องต้องพอดีพอดีครับ เหลา เหลา ได้เวลาแล้วเอาปิดไป ฮะ ได้เวลา ได้เวลาเราไง
ได้เวลา
นั่นแหละ
ตามเวลาท้องถิ่น
ได้เวลา <laughs> เวลาท้องถิ่นอ่ะปิดไป <laughs> แล้วก็ขยับรถไปจอดที่โล่งๆ ถอดสายออกตรงนี้แหละ ถอดสายออกตรงนี้แหละดึงออกเลยปึ๊ด น้ำนี้รดได้ประมาณ สี่วันอ่ะ เนี่ยนู่นอ่ะหักลงขวาไปจอดที่โล่งๆ
อะไรดึงไว้หน่อย
โอ้เราเราต้องเออเราค่อยต่อเอาก็ได้เนาะ
ไหน
สายพ่วง เออ แม้ก็กลับหัวมานี่ก็ได้ หรือแบบไหน หรือถอยเข้ามานี่ ถอยเข้ามาเนี่ย ถอยขึ้นมานี่ อ่ะ พอ พอ หักขวาหมดเลย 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 ไป ขึ้นขึ้นล้อขึ้นล้อ เอ้ย ไป ขวาอีกขวาอีก พอ พอแล้วตัวนี้แหละ อะไรนุนล้อไว้ด้วยใส่เกียร์ว่างอย่าคาเกียร์ไว้เด้อ
เกียร์ว่าง
แล้วหาอะไรหนุนล้อไว้ด้วย เดี๋ยวมันขี้เกียจเดี๋ยวมันไหลไปอยู่ใกล้ต้นยางนะมันอันตราย
หน้าก็ได้หลังก็ได้
งั้นหนุนแล้วแต่ เออ โอ้ปกติก็ไปใส่ตรงกลางล้อนู่น ใส่ตรงกลางล้อหลังนู่นนะ เออเวลามันไหลไปหลังมันก็ติดเวลามันไหลมาหน้ามันก็ติด
เนี่ย
นั่นแหละ ไหลมาหน้าก็ติดไหลไปหลังก็ติด
ดูไปมันสโลว์ลงไป
เออมันก็ไม่ไปหรอก ขอนยังใหญ่ขนาดนี้มันจะปีนไปได้ยังไง
ยกเว้นมือตะขับเหยียบมัน
เออ
เอ๊ะคอนแค่นี้ <laughs> เอาอยู่เลย
นี่ว่างๆก็ ดินก้อนๆนี่ก็เอาอะไรมาทุบ
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวรถขับเข้าขับออกเหยียบไปเหยียบมามันก็
รถไหนจะครับ
รถมอเตอร์ไซค์
<laughs> มีแต่มอไซค์แล้ว
นี่ไงรถตาตา
เออ
ติดเครื่องให้เดินเหยียบเลย
ไม่แตกดอก
มีแต่จะกินความเจ้าของ โอ้เสียดายโรย ป่าแต่ใดกระโดนเลย
เดี๋ยวฝนมันสาดไปสาดมาแล้วมันก็ อืมวันนี้ทำไมมันเปรี้ยวเหรอ
อันนี้เขาเรียกมะม่วงอะไรนะ ต้องคิดจ้าดอย่างเงี้ยพี่กินเหล้าไม่เมา อู้ร้อนอยู่เนี่ย
มาครับ เอฟ ซี ได้เวลาแล้วครับ เวลาบ่ายสี่โมง สิบหกนาฬิกา สองคนเหลา
โอ้ย
เป็นไร
ร้อน
<laughs>
ร้อน อยู่ไม่ไหวจริง
นี่หกล้อนี่ก็เข้าจอดเรียบร้อยแล้ว
แปลกร่างก่อนนะครับ
เดี๋ยว ร็อกกี้ ก็ได้จอดแล้วนะ
อ่ะแล้วคุณปูกาโต้เลย
กาโตจอดนั่นแหละ
<laughs> ทำบ้า
กาโตก็ไม่สนใจใส่ใจหรอกกาโตนะ เวลาเขาอยากใช้งานนิดๆหน่อยๆเขาก็ไปปลุกเอา กาโต้นี่เป็นทรานส์ฟอร์เมอร์เลย กาโต้ หลับไหลมาหลายปี เวลาเขาอยากใช้งานเขาก็จะไปแตะตึ้ง จอดเป็นระเบียบเรียบร้อย เลยจีเจ้ามิกกี้เมาส์นั่นแหละ เจ้ามิกกี้เมาส์ถ้าได้มาจอดอย่างนี้เลยอ่ะยาวเลยสบายเลยทีนี้
น่าจะทำนี้แต่ทีแรก
นี่ก็เอามอเตอร์ไซค์เก่าๆมาจอดไว้นี้ไว้ขี่กลับบ้าน ตอนเช้าขี่มาตอนเย็นขี่กลับ รดน้ำต้นไม้เสร็จเรียบร้อย สิ้นเดือนนี้ก็ อากาศจะร้อนยิ่งกว่านี้อีกครับ หนึ่งเมษายน บ๊ายบายครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยว ถอนก่อนครับถึงเวลาแล้ว